สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้มาพบกับผมมาริ NATTHACHAI ในเกม Aliens Colonial Marines นะครับผม ซึ่งผมก็เล่นไปแล้วนิดหนึ่ง เล่นแบบโซเดอร์แม่งก็ ยากสัสๆนะฮะ เล่นถึงเนี่ย เจอเอเลี่ยนตะปบแป๊บเดียวตาย
On your right!
อืม เออ
We need to reach the top of the gravity well! That'll put us right next to the cargo bays!
ครับ พี่ อ้า
Check the vents!
เป็นหมดแล้วเย็ดแม่ เย็ดแม่โอ้ย เอื้อ ตายไงสัตว์